ซึ่งการโคจรของดวงจันทร์นี้จะมีอิทธิพลต่อการขึ้นลงของน้ำทะเล โดยน้ำทะเลจะขึ้นสูงสุดและลงต่ำสุดเมื่อดวงจันทร์เคลื่อนตัวไปอยู่ในตำแหน่งใด นักเรียนสังเกตวงโคจรของดวงจันทร์ที่ตำแหน่งต่างๆ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือ ความมืดสว่างของดวงจันทร์ที่เราจะเห็นในขณะที่เราอยู่บนโลก โดยดวงจันทร์จะโคจรไปรอบโลก เมื่อไหร่ที่โคจรมาอยู่ในตำแหน่งที่หนึ่ง ซึ่งจะเป็นตำแหน่งที่คนบนโลกเห็นดวงจันทร์มืดที่สุด นั่นก็คือแรมสิบห้าค่ำ แล้วถ้าเมื่อไหร่ดวงจันทร์โคจรมาอยู่ในตำแหน่งที่สาม ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ดวงจันทร์จะสว่างที่สุด นั่นก็คือขึ้นสิบห้าค่ำ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้แผนภาพการโคจรของดวงจันทร์เป็นแบบนี้นะคะ หนึ่งก็คือแรมสิบห้าค่ำ สองก็คือขึ้นแปดค่ำ สามคือขึ้นสิบห้าค่ำ และสี่ก็คือแรมแปดค่ำ ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับการขึ้นลงของน้ำทะเล โดยน้ำทะเลจะขึ้นสูงสุดในวันขึ้นสิบห้าค่ำและแรมสิบห้าค่ำ แล้วจะลงต่ำสุดในวันขึ้นแปดค่ำและแรมแปดค่ำ เพราะฉะนั้นน้ำทะเลจะขึ้นสูงสุดเมื่อดวงจันทร์ไปอยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งกับตำแหน่งที่สาม และจะลงต่ำสุดเมื่อดวงจันทร์ไปอยู่ในตำแหน่งที่สองและตำแหน่งที่สี่ คำตอบก็จะเป็นข้อกอ